นะคะ แล้วก็ตัวซอโซ่ไม้เอกนอนหนูนะคะนะคะ นั่น แล้วก็เสียบลงไปค่ะ กลบให้
และเราก็มานะคะ นี่ เขากำลังออกดอกแล้วฟันไม่หายนะจ๊ะ ใครมีลูกมีผัวที่ไม่ชอบกินกระเทียมขอเตือนนะคะ ว่าอย่ากินตอนที่เขาอยู่ ตอนที่เขากลับมากลิ่นมึงอ่ะหนักมาก หนักมากแล้วสวย จัดการเลยสิมึงหนักมากหนักกิโลดูพุงฮะฮะจัดการ
ตึบลึบตึบตึบ ตึบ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  ตึบลึบตึบตึบตึบ ขึ้นเขียงวันนี้ลอตตี้จะไปขึ้นเขียงนะคะ แม่แม่ป้าป้าพ่อพ่อทั้งหลายทุกทนทุกท่าน วันนี้ลอตเตอรี่จะไปขึ้นเขียงแล้ว จะได้หายซ่า เมื่อคืนอุ้มอาบน้ำให้นะคะ ที่ไม่เห็นหน้า เจ้าของช่องเพราะว่า <laughs> เจ้าของช่องยังใส่ชุดคลุมอยู่เลยค่ะ นี่บ่ายสองเนาะตอนนี้เจ็ดโมงเช้า เมื่อคืนอาบน้ำให้อย่างสวยงามเตรียมตัวไปขึ้นเขียง นะคะ วันนี้มีนัดกับคุณหมอขึ้นเขียงค่ะ อืม ออตตี้ครบสองปีพอดี อายุครบสองปีพอดี เอ๊ะ เน wie alt ist sie jetzt? Ein Jahr oder wie?
Wer?
ลอตเตอรี่
Oh, schon älter. Wir haben sie doch. Wir haben sie doch
Zwei Jahre, genau zwei Jahre.
zwei Jahre, ja.
ครบสองปีพอด
Die war acht Monate, wo wir sie geholt haben im Dezember.
ี Ja, ja. Also in Februar, in Februar ist sie, ja.
Zwei Jahre.
สองปี หนูครบสองปีพอดีเลย ขึ้นเขียงค่ะ
Im Februar zwei Jahre.
อืม <laughs> เนี่ยค่ะ ตรงนี้คุณหมอเขาก็จะผ่าตรงนี้ อืม <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ได้ยินเสียงปุ๊บมาเลย มานี่คนละนี่ ลักกี้อยู่ข้างเออลักกี้อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนลอตตี้ก็ อยู่ ข้างใน ตรงนี้นะคะ ตรง ตรงห้องกระจกตรงนี้นะคะ ลีโอนอนตากแดดบนบ้านของโคล่าค่ะ แล้วนะคะแม็กกี้นอนในห้องนอน แอบไปนอนในห้องนอนอีกแล้ว อุ้มเปิดประตูลืมแป๊บหนึ่งทีไรถ้าแม็กกี้นะคะ เข้ามา ในบ้านทุกคนแกจะรีบวิ่งเข้าไปในห้องนอนเลยนะ คือแกชอบนอนห้องนอนมาก บางทีก็ไล่ทัน บางทีก็ไล่ไม่ทัน บางทีเห็นนอนแล้วก็สงสารก็ไม่อยากไปปลุกไปไล่อีกเนาะ <laughs> เดี๋ยวว่าใจร้ายเดี๋ยวว่าใจร้ายกับลูกตัวเองอีกนะคะ ทุกคนคะพวกเราสบายดีเนาะเอ่อแล้วทุกคนล่ะคะสบายดีกันไหมนะคะ ก็ช่วงนี้อากาศ เอ่อที่เมืองไทยก็โอ้จะใกล้เมษาแล้วก็คงจะร้อนระอุ แต่ที่เซอร์เบียกำลังพอดีพอดีเลยค่ะ ไม่หนาวเลยนะคะ ไม่หนาวเลยนะคะ แต่นะคะ ข้างนอกเวลาไม่มีแดด เวลามีลมนะคะ ติดกันสักสองสามวันเนี่ย อากาศตอนกลางคืนก็เย็นนะ ไม่ได้ติดลบแล้วนะคะ ในบ้านนะคะ ก็ยังต้องจุดไฟค่ะ โดยเฉพาะสวจะชอบจุดไฟมาก บางทีก็ร้อนจนอุ้มเปิดหน้าต่างหมดเลยนะคะ ทุกคน ร้อนมากนะคะ แกจุดทั้งวัน ขนาดไม่ร้อน เอ้ย ไม่หนาวมากแล้วนะ แกยังจุด ก็บอกเออ ปล่อย ปล่อยไปเป็นความสุขของคนสวนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้สว จะพาลอตเตอรี่นะคะ ไปทำหมันค่ะทุกคนค่ะ ก็ต้องขังน้องไว้ พยายามไม่อยากให้น้องออกมา เพราะว่า คุณหมอห้ามอาหารแล้วก็ห้ามน้ำด้วยนะคะ สองชั่วโมงก่อนไปขึ้นเขียงน้องก็เลยอ่า มาอัดคลิป ทักทายทุกคนรอดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนน้องไปทำหมันเสร็จแล้ว อุ้มคง อุ้มไม่คงไม่ได้ไปด้วยนะคะ ก็อยู่บ้านเนาะ เพราะว่าแกแค่เอาน้องไปส่งค่ะ แล้ว แล้วประมาณสัก สี่ชั่วโมงให้หลังนะคะ สี่ห้าชั่วโมงให้หลังก็ไปรับน้องกลับเนาะ เม็ดผักชีค่ะ อันนี้นะ เยอะมาก แล้วอุ้มทำอะไร อุ้ย อากาศดีแล้วเราก็จะต้องรีบมาจัดการรีบลงดอกไม้ของเรานะคะ ดอก อืม เขาเรียกดอกอะไรคะทุกคน ดอกสีเหลืองๆน่ะนะ ดอกสีเหลืองๆอ่ะ ดอกสีเหลืองๆที่ในสวนอ่ะ เดี๋ยวอุ้มไปถ่ายในคลิปในสวนให้แล้วเดี๋ยวอุ้มจะสอนภาพให้นะคะ เอ่อ ดอกนี้นะคะ มันจะเป็นดอกที่สัญลักษณ์นะคะ ของการเริ่มต้นใหม่ค่ะทุกคนของ เอ่อ เข้าเทศกาลอีสเตอร์นะคะ เข้าฤดูกาลใหม่นะคะ ชูเปลี่ยนช่วงชีวิตใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ คนที่นี่เขาก็เลยให้นะคะ สัญลักษณ์ดอก ทุกคนค่ะ อุ้มไป Google มานะคะ เมื่อกี้เบรก เบรกแล้วอุ้มไป คอล่ามานี่ลูก อุ้มไป Google มานะคะ มันชื่อนะคะ ทั้งภาษาเยอรมันแล้วก็ภาษาอังกฤษชื่ออันเดียวกันเลยค่ะ แค่ออกเสียงเพี้ยนนิดเดียวนะ ชื่อดอกว่า นาซีซั่นนะคะ แล้วไทยก็เขียนอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ นาตัว C ตัว E แล้วก็เส้นนะคะ ตัวตัว A นะคะ แล้วก็ตัวซอโซ่ไม้เอกนอนหนูนะคะ นาซีซั่นค่ะทุกคน ซึ่งมันเป็นเหมือนกับแบบว่าสัญลักษณ์เลยนะคะของเทศกาลอีสเตอร์เนาะ เทศกาลอีสเตอร์ก็เป็นอะไรคือเป็นแบบเป็นความเชื่อของคนชาวคริสต์นะคะว่า ฤดูกาลใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นอะไรที่ดีๆค่ะทุกคนดังนั้นนะคะเขาก็เลย ดอกเนี้ยเขาจะออกประมาณช่วงเนี้ยค่ะ ต้นมีนาใช่ไหมคะไปไปไปถึง ประมาณปลายเดือน มีนาใช่ไหมคะมันเป็น ช่วงนะคะ เทศกาลอีสเตอร์พอดีค่ะทุกคนเขาก็เลยให้ดอกนี้เป็นสัญลักษณ์ของดอกเอ่อของเทศกาลอีสเตอร์เนาะอีสเตอร์เทศกาลกินไข่นะคะทุกคนสีสวยมากเลยเนาะอันนี้อุ้มจัดดอกไม้นะคะ เอ๊ะอย่าไปทำเขาค่ะ นิสัยไม่ดีนะนี่ทุกคนค่ะดูคนละนิสัยไม่ดี เฮ้ เซแปน ที่เห่านะไม่ใช่เห่าอะไรนะเห่าเพราะเขาไม่ทักค่ะทุกคนเห่าเพราะเขาไม่ทักและไม่มาลูบไม่มาเกานะคะโกรธนี่คนละนะคะ แล้วดอกเนี้ยอุ้มได้มาจากไหนเยอะแยะนะคะได้มาจากบ้านพี่กล่อมค่ะ <laughs> บ้านลูกพี่ของเรานะคะมีทุกอย่างมีทุกอย่างนะคะอุ้มก็เอามาจัดดอกไม้นะคะเมื่อวานอุ้มก็ถ่ายคลิปด้วยนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะก็เลยนะคะเอาต้นที่แบบเขาออกดอกเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาตัดเนาะ เดี๋ยวอุ้มเอาดอกไปเก็บแป๊บหนึ่งก่อนนะคะเอ๊ะหรือว่าตั้งตรงนี้ดีกว่าตั้งตรงนี้ก่อน นี่นี่ นี่ค่ะอ่ะตั้งตรงนี้เนาะ เราเวลาปลูกนะคะทุกคนค่ะเราจะต้อง ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะคิดไปคิดมาถ่ายนิดนึงก็ดีนะ ไปขุดมาทางนี้เลย เอามาแบบทั้งรากทั้งเงาเลยนะทุกคนค่ะไส้ดงไส้เดือนอะไรเอามาหมด <laughs> พี่กอมบอกว่า <laughs> เอ็งจะเอาไปทำไมไส้เดือน รู้นะว่าว่าอยากเอามาใส่สวนของเราไงแกก็รู้แกบอกเอาไปเอาไปทำอะไรก็ทำไปเนาะคือเวลาเราจะปลูกนะคะทุกคน เราจะต้องมาตัดใบออกก่อนนะ ให้เขาเหลือแต่แบบ อย่างเงี้ยเหมือนเราปลูกหอมปลูกกระเทียมอย่างนั้นเลยค่ะนี่อันนี้เดี๋ยวอุ้มจะเอาไปปลูกอุ้มก็ใส่ครุไว้ใช่ไหม นะคะ ส่วนใบก็เอาไปทำปุ๋ยไง ตัดค่ะตัด เวลาปลูกก็จะปลูกช่วงไหนก็ได้ค่ะทุกคนก่อนหิมะมาก็ได้นะคะ ถ้าปลูกปีนี้ เขาก็จะไปออกดอกอีกครั้งปีหน้าคือเขาออกแค่ปีละครั้งเท่านั้นค่ะนี่ นี่ค่ะและเวลาปลูกก็ก็ดึงออกด้วยนะคะทุกคนจะไม่ใส่ทั้ง ทั้ง family อย่างนี้นะเพราะว่าเขาจะแย่งอาหารกันเนาะก็ ดึงออกค่ะเป็นหัวหัวอย่างนี้ อันนี้ใส่ไปก่อนนะ เป็นหัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเหมือนหัวปลูกหอมปลูกกระเทียมอุ้มให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ เหมือนเราปลูกหอมปลูกกระเทียมเวลาปลูกเราก็ดึงอย่างนี้ออกมาเหมือนดอกทิวลิปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ นั่น แล้วก็เสียบลงไปค่ะ กลบให้มิดนะคะ ไม่ต้องลึกมาก แค่นี้เองค่ะทุกคน ถ้า ถ้าจะเอาไปปลูกที่ประเทศไทยขึ้นไหมผมว่าขึ้น ชัวร์ เพราะว่า เขาจะขึ้นตอนที่ช่วงอากาศอุ่นๆมีแดดนะคะ แต่ถ้าปลูกเมืองไทยบ้านเรานะทุกคนค่ะ จริงๆ จริงๆปีหน้านะคะ ถ้ามีเยอะอุ้มเอาไปฝากทุกคนก็ได้นะคะ เอาไปฝากใครที่แบบยังติดตามอุ้มอยู่ไปถึงปันนั้นนะคะ ไปถึงอีกเป็นปีนะคะ ช่องอาจจะแบบ <laughs> เหลือผู้ติดตามไม่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ คือ ถ้าเอาไปฝากนะคะ ก็ได้คนละสักสามหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาจะขยายพันธุ์ไวมาก แล้วขึ้นครั้งเดียวเขาจะแบบเขาจะไม่ขิดเลยค่ะทุกคน เขาจะอยู่ไปเอวิกไข่เลย เขาจะอยู่แบบชั่วกับชั่วการชั่วนิรันดร์ไม่ต้องดูแลนะคะ เขาก็จะขึ้นกลับมาเองเลยค่ะ หน้าร้อนหน้าหนาวไม่ต้องรดน้ำรดอะไรเลยนะ แต่ถ้าเอาไปปลูกที่เมืองไทยอุ้มคิดว่าอาจจะต้องรดน้ำบ้างนะคะ แล้วก็เอาไว้แบบที่แดดอ่อนๆรำไร ไม่ต้องเจอร่มเยอะอะไรไม่ต้องเจอแดดเยอะประมาณเนี้ย อุ้มคิดว่ารอดชัวร์ค่ะทุกคน ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ อืม ตัดต่อ ยกมาก็หนักมาก ไปยกมา <laughs> พี่ก๋อมก็ให้ฟักแมวนะคะ แกก็บอกให้อุ้มไปเอาต้นกล้าผักด้วยนะคะ แกเพาะเผื่อค่ะทุกคน นี่อย่างนี้นะคะ ถ้าถามว่าที่เมืองไทยมีขายไหม อุ้มไม่รู้เรื่องนี้เลยค่ะทุกคน ไม่รู้เลยนะคะ ไม่รู้อะไรเลยว่ามันชื่ออะไรภาษาไทย ถ้าพี่ๆคนไหนทราบก็เขียนแนะนำให้อุ้มด้วยนะคะ อุ้มไม่รู้จริงๆค่ะ เพราะว่าดอกนี้อุ้มคิดว่าที่บ้านเรามันไม่มีเนาะ อุ้มรู้จักแต่ดอกโบราณโบราณนะทุกคนค่ะ ดอกแบบว่า จำปงจำปีชบานู่นนี่นั่นนะคะ <laughs> ดอกยี่ธงยี่โทอะไรเงี้ย อุ้มรู้จัก ไอ้ดอกใหม่ๆฝรั่งฝรั่งเงี้ยไม่รู้เด้อ อย่าว่ากันนะคะ เอ่อ ถามว่าถ้าเกิดว่าเอาลอตตี้ไปทำหมันเนาะ เอ่อ คิดดีแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ย เพราะตอนแรกคิดว่าจะให้น้องมีเบบีเนาะ แต่คิดไปคิดมาไม่ดีกว่าค่ะทุกคน เห็นตอนลูกเป็นเมนแล้วนะ เห็นตอนที่น้องเป็นรอบปีแล้วนะ โอ้โห สงสารมาก สงสารมากๆเลยนะคะ ก็เลยบอกสวว่า เออ ไม่หรอก เอ้า ทำหมันก็ทำไปเถอะ เพราะว่าถ้าน้องมีเบบี ปัญหาก็เกิดขึ้นอีกคือ อุ้มก็คงอยากเลี้ยงเองทั้งหมดอีกแหละทุกคนค่ะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเลี้ยงลูกหมาแบบเป็นสิบตัวอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่า เออ ทำหมันไปเถอะ น้องก็คงจะดีด้วยแหละ ถ้าทำหมันไปนะคะ อืม จะบอกว่า วันนี้มาเมามอยเฉยๆนะคะ <laughs> วันนี้มาเมามอยเฉยๆมีพี่ๆบอกว่า ทำคลิปทำอาหารเหมือนเดิมน้องอุ้มพี่ชอบดูขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะคลิปทำอาหารนะบางมันใช้เวลานานตัดต่อนานแล้วอุ้มไม่อยากแบบถ่ายฉากเดียวแล้วก็คุยคุยคุยอย่างเงี้ยอุ้ม มันอุ้มมันไม่ใช่เราไงทุกคนค่ะอุ้มไม่ไม่อ่ะทุกคนอาจจะความคิดเห็นต่างกันนะ ถ้าแบบถ่ายอาหารมันต้องมีหลายฉากมันต้องมีเอ่อ ใกล้ๆมันต้องมีแบบตอนใส่ผงชูรสน้ำปลานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทุกคนค่ะมันต้องมีแบบอย่างเงี้ยถ้าใครอยากดูนะคะภาพอ่าคลิปทำอาหารนะคะทำขนมอะไรเงี้ยก็ไปดูของอีกบ้านหนึ่งของอุ้มได้เลยค่ะ อุ้มก็เคยแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะเดี๋ยวอุ้มแปะลิงก์ให้อีกค่ะ นี่จะบอกว่ามีของดีมาโชว์ มีของดีมาโชว์ บ้านพี่กอมบอกว่าบ้านพี่กอมมีทุกอย่างจ้า มีทุกอย่างจริงๆจ้ากระเทียมป่าก็มาจ้า อันนี้กระเทียมป่านี่แบเหล่าก็มานะจ๊ะ ไม่ใช่กระเทียมป่าที่อุ้มเคยไปขุดมานะไอ้ที่อันนั้นอ่ะเหมือนกุ้ยช่ายป่าใช่ไหม ไม่ใช่เดือนเต็มเลยนะคะอันนี้เก็บไว้นี่ก่อน ไม่ใช่กระเทียมอย่างนั้นนะคะอันนี้ของแท้และแน่นอนเลยค่ะ แบเหล่าก็มานะคะ นี่ เขากำลังออกดอกแล้วค่ะแล้วก็ขยายพันธุ์ไวมากเลยนะคะพี่กล่อมเอามาจากเอ่ออีกเมืองเมืองหนึ่งนะทุกคนแกเอามานิดเดียวแล้วก็ปลูกไว้สองปีนะคะปีนี้แกก็เลยบอกว่าขุดได้แล้วขุดได้แล้วมาขุดหน่อยเพราะว่ามันออกดอกแล้วนะคะออกดอกแล้ว กระจายเต็มไปหมดเลยหลังบ้านแกนะแล้วแกบอกว่าตรงหลังบ้านอ่ะมันน้องหมามันไปอึใส่แกไม่กล้ากินไงแกก็เลยขุดออกนะคะ ขุดออกแล้วแกก็บอกว่า ให้พวกเราไปขุดไว้ด้วยขุดไว้แบบหลายๆบ้านหลายๆที่แบบเป็นเขาเรียกว่า เป็นเสียหายค่ะทุกคนก็คือ <laughs> ประกันไว้ไงคะว่าเผื่ออีกบ้านหนึ่งสูญพันธุ์อีกบ้านหนึ่งก็ยังอยู่อะไรประมาณนี้นะคะกลิ่นเหรอไม่ต้องพูดถึงทั้งเผ็ดทั้งกลิ่นแรงมากเหมือนเรากินกระเทียมบ้านเราห้าเท่าเลยอะ กินแล้วแปรงฟันไม่หายนะจ๊ะใครมีลูกมีผัวที่ไม่ชอบกินกระเทียมขอเตือนนะคะว่าอย่ากินตอนที่เขาอยู่ตอนที่เขากลับมากลิ่นก็ยังอยู่นะทุกคนก็คือต้องให้เขาไปต่างจังหวัดหลายๆวันค่อยกินอุ้มอะก็กินไม่ได้นะ แต่แต่อยากปลูกไงคะก็คือเราอะชอบแต่สวอะ นะถ้ากระเทียมอะแกจะมีปัญหาไงแกจะบ่นแต่ว่าถ้าหอมอะไรเงี้ยแกจะไม่เป็นไรไงอุ้มก็เลยแต่อันเนี้ยคือเขารุนแรงกว่ากระเทียมอะทุกคนลักกี้ จัดการไอ้ลักกี้ก่อนสิ จัดการลักกี้ก่อนสิ <laughs> มึงทำอะไรของมึง ลงมาเลย มึงเนี่ยหนักมาก หนักมากแล้วสุด <laughs> จัดการหน่อยสิ มึงหนักมากเนี่ยหนักกิโล ดูพุงฮะฮะจัดการเลยเขาละจัดการเลย จัดการเลย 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 อืม เมื่อวานก็มาขึ้นนะ อุ้มก็ได้ว่า เอ๊ะทำไมใครทำอะไรพอแล้วเห็นหมอบอยู่ อืมอ่ะนี่ เออ เนี่ย ออกกำลังกายมั่งนะนี่ ไม่ได้ทำงานทำการเสร็จหรอก อัดคลิปไม่เสร็จ อัดคลิปไม่เสร็จ เดี๋ยวอุ้มจะมาอัปเดตนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวค่ำๆนะคะ เดี๋ยวสวไปส่งน้องแล้วก็เดี๋ยวไปรับลอตตี้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตตอนค่ำเลยค่ะฮะ Gib mir Ball, gib mir Ball, gib mir Ball. ฮายาฮายา ที เอฟ ซี ให้นะคะ ทุกคนยังอยู่ ยังไม่เจ๊งนะคะ ถ้าเราบีบอย่างนี้ หมาเพื่อนบ้านจะเห่า เพราะว่าเขาอิจฉาโคล่า <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเจอกันตอนค่ำๆนะคะ เอ๊ะอ่ะนี่ มานี่ เอามา ไม่เอาออกเอามาสิ ไม่เจียมสังขาร <laughs> ไม่เจียมสังขารเลยโลกเราเอาอะไรเอามาเพื่อนบ้านนี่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 สดายในฟรอยด์เดนเป็นเพื่อนกันยังจะหาหอนกันอีก
Eine neue Folge Goodbye Deutschland. Freitag.
ตีสี่ค่ะ ลูกมาดูลูกนะคะยังอยู่ลูกยังอยู่ ไปชิงช่องแล้ว เป็นไงลูกชิงช่องไปรับลอตตี้มาสี่ชั่วโมงผ่านไปนะคะ ไปรับน้อง
Mhm.
อืม ดีโอ
Mhm.
ดีโอบอกว่าฉันผ่านมาแล้ว
Komm, schön schlafen. Mhm.
ยังสลึมสลืออยู่นะคะ ยังสลึมสลืออยู่
Guck mal, ob sie trinken oder komm. Hm.
เราจะพาน้องนะคะ พาลูก ไปให้คุณหมอตรวจค่ะ หลังจากที่ทำหมันเมื่อวานเนาะ ครบหนึ่งวันแล้วให้ดู เออ ไม่เจียมสภาพตัวเองเลยนะ เข็มก็ยังอยู่ ผ้าก๊อซพันแผลก็ยังอยู่ ยังอยากจะเห่าเขาอีก เออ นี่
Guck mal, schon wieder gut, ne? Oh, schon wieder gut. Oh. Warum da auf dem, auf dem Sofa?
Sie war auf dem Sofa.